สวัสดีครับพี่น้องเรายังอยู่ที่นี่นะ Noble Wine วันนี้จะมาลอง ตัวนี้ของใหม่หน่อย คูน่าดิเพียร่าไวน์จากอุรุกวัยนะครับ ตัวนี้ เป็น winery ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศอุรุกวัยนะ และเขาครบรอบ 180 ปี จัดตัวนี้มา Reserve ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า จะเจ๋งแค่ไหน ตัวนี้พันธุ์องุ่นทนาดนะครับ
เพิ่งได้รางวัลมา
พันธุ์องุ่นทนาดนี่
พี่แม่
แม่งเป็นพันธุ์องุ่นที่ น่าจะเข้มที่สุดในไวน์แดงแล้ว
ใน
ใช่
นี่และบ่มในถังไม้โอ๊กใหม่ด้วย
ของตระกูลโตไก่ นะฮะโอเวอร์ของ
ถังไม้โอ๊ก
เป็น
50% อเมริกันและ 50% French ยิ่งได้แทนนินหนัก
แบรนด์ใหญ่ แบรนด์ใหญ่ของ
เหมือนมีคนนำเข้าแล้วนะ
เข้าไปอีกแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูเป็นไง
ใช่ใช่
แต่เท่าที่ดูสีนะ
วานิชวัฒนา วานิชวัฒนานำเข้า
ม่วงเข้มปี๊ดเลยนะครับ
ของ
แล้วกินแล้วเป็นไงบ้างครับ
สดมากนะ เขา
แก้วใหม่เลยครับแก้วใหม่
แต่เขาดังขาวไง
เดี๋ยว
ให้ดู
น่าสนน่าใจครับผม
โอ้
ได้
อย่างที่บอกแม่งเข้มจนแบบขนาดกินยัง
รางวัลทุกปี แล้วก็
กินแบบหนักมากอะ
มีตัวหวานด้วย
ทั้งผลไม้ทั้งโอ๊ก
ตัวหวานนี่เอาเป็น Late Harvest แล้วก็เป็น Summerly
มาแบบมารวมๆเต็มๆคือเอาจริงนะ
ออซู
คนที่ชอบไวน์หนักๆคนที่ชอบไวน์เข้มๆนะ
อือฮึอือฮึ
ต้องโดนตัวนี้
ก็ทั่วไป
พวกคอเข้มต้องโดนตัวนี้
Summerly ก็คือ เน่าบางลูก แต่ตัดทั้งพวง
อืม
ส่วนออซู
แต่ก็แปลก
เน่าลูกไหนก็
คือ 50% อเมริกันแต่ไม่หวานนะ
เก็บลูกนั้น มา
แต่เป็น dry white นะ
อือฮึ
ไม่ใช่ dry red นะ
อืม
ดีอยู่นะ
แต่ผมเอาตัวที่เป็น 5 เป็น5 bottle
Surprise body
ตัว6ไม่ได้เอามา
เบาบางกว่ากลิ่น
เพราะว่า
นุ่มเนียนมาก
สูง
acid medium
ใช่
ตัว Essentia นี่ก็ไม่ได้เอามา
สูงกว่า medium นิดนึง แต่อย่างที่บอก acid
Essentia เอา ได้เอา
ตัวนั้นละแพง
สูงมันก็สดชื่นดี
ตัวนั้นละแพงเพราะว่า
เข้ากับอาหารได้ดี
Essentia มันเป็น free run
กลิ่นหอมมาก
juice แล้วมัน thick แล้วมัน free run อีกต่างหากตัวนั้นละแพง
พี่น้องกลิ่นหอมมาก
แอลกอฮอล์มันแค่ 3% เองนะ ตัว Essentia
เพราะว่ามันทำน้อยเพราะมันต้องคิดกัน
แทนนินเหมือนกำมะหยี่เลยแล้วอยู่ในกระพุ้งแก้มแล้วตัวนี้ยาว
ไม่ตายหมดนะยีสทำงานไม่ได้
ดื่มแล้วยังแบบ ยังมีรสชาติอยู่ในกระพุ้งแก้ม
ยีจนหมด ตายหมด
ดีหาตอนนี้หาซื้อได้ที่ Noble Wine เท่านั้นนะครับตอนนี้
เจ้าที่เมื่อก่อนไอซีนำเข้าฉลาก2 ของเขาอ่ะเขานำเข้าให้รีวาย
ไวน์ดีแนะนำ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า
เป็นฉลาก2ของ